นครนายกนะครับ
ครับ
เป็นฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพนะครับ
ครับ
รอบ qualify ในแมตช์ที่สองนะครับระหว่างนครนายก เอฟซีนะครับกับกองเรือยุทธการนะครับ
ครับ
สกอร์ขณะนี้นะครับเจ้าบ้านเพิ่งไล่ตีเสมอทีมเยือนเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดย ในปลายครึ่งแรกนะครับ ทีมเยือนนะครับได้ประตูจากนพดลเทศอ้นนะครับจากการซ้ำดาบสองนะครับ แล้วก็เมื่อสักไม่เกินสองนาทีนี้นะครับ ทางนครนายก เอฟซีก็ได้ประตูตีเสมอจากมาเตสพาร์นิกนะครับ
ครับ
เซนเตอร์ร่างยักษ์นะครับหมายเลขสี่ของ ทีมนครนายกเจ้าบ้านนะครับผม
ครับผมนะฮะ เกมตอนนี้เข้าสู่นาทีที่เท่าไหร่แล้วครับ คุณณรงค์พลครับ
ก็ น่าจะเหลืออีกไม่เกินสิบนาทีก็จะหมดเวลาในการการแข่งขันแล้วนะครับครับผม
ครับ รูปเกมตอนนี้เป็นฝั่งไหนที่มีโอกาสบุกมากกว่าครับ ในช่วง สิบ นาทีท้าย
ก็ เอ่อในในครึ่งแรกในในต้นครึ่งหลังนะครับเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่ง
ครับครับ
เล่นบอลลูกสั้นได้ดีกว่านะครับอาศัยลูกโต้กลับโต้กลับเกือบได้ประตูหลายครั้งครับจน แต่ส่วนใหญ่บอลจะไปตายที่หน้ากรอบเขตโทษนะครับส่วนทีมเยือนนะครับก็อาศัยความสูงของผู้เล่นต่างชาตินะครับก็คือเซนเตอร์คู่นะครับมีซึ่งมีความสูง เกือบสองเมตรนะครับ
ครับ
เข้าไปกดดันเวลาได้ลูกฟรีคิกนะครับแล้วก็สำเร็จ
อืม
จริงๆครับจากลูกฟรีคิกจริงๆนะครับผม
ครับผมนะครับ คุณณรงค์พลครับ วันนี้นะครับเป็นการลงเล่นโตโยต้าลีกครับของนครนายกและก็กองเรือยุทธการนะครับแฟนบอลของทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยขนกันมาเยอะไหมครับ
ครับผม ครับ ฮัลโหลครับ
อ่า ครับผม
ครับผม
วันนี้แฟนบอลของทีมเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยขน
อ๋อ
ครับ
ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับมากันเต็มอาจารย์ไม่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแมตช์ที่ต้องลุ้นเข้ารอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนก็มาด้วยกันหนึ่งคันรถบัสนะครับแล้วก็
อืม
เสียงเชียร์ในตอนนี้ก็หึ่มมากเลยนะครับ
ครับ แต่ว่าไม่มีการทะเลาะวิวาทหรือว่าไม่มีการปะทะอารมณ์กันระหว่างแฟนบอลนะครับ
ครับผม อ๋อไม่มีครับเพราะว่าทางฝั่งกองเรือนี่ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการมานั่งชมเฉยๆนะครับส่วนทาง
อ๋อ ครับ
เสียงกลองที่เราได้ยินก็คือทางฝั่งเจ้าบ้านครับผม
อืมนะครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายจะมีสกอร์หรือเปล่านะครับ ยังไงช่วงนี้ขอขอบคุณคุณณรงค์พลมากครับ
ครับผมครับ ได้ครับครับผม
ครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับครับ